พูดถึงเรื่องของที่ดินโดยเฉพาะที่ดินทำกินยังคงมีปัญหาในหลาย ๆ มิตินะคะ ทางอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะได้สั่งการให้มีการตรวจสอบ กรณีที่มีการร้องเรียนร้านคาเฟ่นะคะลุกล้ำป่าชายเลน บริเวณอ่าวลาวนแหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง โดยย้ำนะคะหากว่าพบการกระทำผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยที่ไม่มีการยกเว้น นายสกุลเขียวด้วงผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการทรัพยากรป่าชายเลนจังหวัดระยองได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบหลังได้รับคำสั่งจากนายปิ่นศักดิ์สุรัตน์สวดีอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่นายเจริญเมตตราประธานกลุ่มประมงเรือเล็กบ้านคลองลาวนร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนโดยระบุว่าพื้นที่ป่าชายเลนบริเวณดังกล่าวนั้นซึ่งเป็นแหล่งจอดเรือประมงของชาวบ้านมาตั้งแต่บรรพบุรุษกลับถูกนายทุนเข้ามาถมดินแล้วก็สร้างเป็นร้านคาเฟ่รวมถึงสะพานที่ยื่นลงไปในทะเลเพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแม้ว่าจะมีป้ายห้ามบุกรุกจากหน่วยงานรัฐติดอยู่แล้วก็ตาม จากการตรวจสอบในเบื้องต้นค่ะก็พบว่ามีสิ่งปลูกสร้างคาเฟ่ยื่นออกไปในทะเลจริงโดยมีหมุดเขตพื้นที่ที่เคยปลูกถูกปักเอาไว้ในช่วงของการจัดระเบียบชายหาดในยุคของคสช.แต่จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบเอกสารการขออนุญาตจากกรมเจ้าท่าว่าถูกต้องหรือไม่นะคะโดยเฉพาะในส่วนของสิ่งปลูกสร้างที่ยื่นลงไปในทะเลซึ่งอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของสำนักงานทรัพยากรป่าชายเลนทางนี้หากพบว่าการก่อสร้างกระทำในพื้นที่ป่าชายเลนหรือว่าไม่มีเอกสารอนุญาตตามกฎหมายจะต้องดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับผู้ประกอบการโดยทันทีในขณะเดียวกันค่ะนายเจริญผู้ร้องเรียนซึ่งป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าร้องเรียนหน่วยงานต่างๆต่อไปโดยเฉพาะปปช.เพื่อให้ตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐรายใดเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนหรือไม่พร้อมย้ำว่าจะสู้จนถึงที่สุดเพื่อปกป้องสิทธิ์ของชุมชนชาวประมงพื้นบ้านและก็ทรัพยากรธรรมชาติของส่วนรวม